สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพามาทำน้ำยาปลากระป๋องนะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ เครื่องของเราก็จะมีหอมแดง แล้วก็กระเทียมค่ะ พริก ตะไคร้ ข่า แล้วก็กระชายค่ะ อันนี้เป็นกระชายซอยจะเอาไว้โรยหน้านะคะ ต้มน้ำให้เดือดค่ะ แล้วทีนี้ก็จะใส่ อ่าหอมกระเทียม ข่า กระชาย ลงไปนะคะ ต้มให้สุก ใส่เกลือไปหน่อยนึงค่ะ ตามด้วยน้ำปลาร้าไปเลยนะคะ อันนี้เราจะไม่ใช่ทำแบบที่เป็นกะทินะคะ อันนี้จะเป็นทำทำน้ำยาลาวนะคะ อันนี้เดือดเราก็สามารถใส่ใส่ปลากระใส่อะไรนะ ใส่น้ำปลาร้า อันนี้ก็จะเป็นผักโรยหน้าค่ะ ใบมะกรูด แล้วก็กระชายพริกหอมนะคะ อันนี้เราจะใช้เป็นปลากระป๋องสองกระป๋องนะคะ สุกแล้วเราก็จะนำมาปั่นนะคะ เทเครื่องที่เราต้มทั้งหมดนะคะ เมื่อมันสุกแล้วเราก็จะนำมาปั่นนะคะ อันนี้ก็นำปลากระป๋องปั่นไปกับเครื่องได้เลยนะคะ ปั่นเลยค่ะ ปั่นให้เข้ากันเลยหน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ พอปั่นรวมกันกับเนื้อปลากระป๋องแล้วจะเป็นแบบนี้เลย ปั่นให้ละเอียดแบบนี้เลยนะคะ ทีนี้น้ำที่เราต้มเราก็ไม่ต้องทิ้งนะคะ แล้วก็เทไอ้น้ำปลากระป๋อง ไอ้เครื่องปลากระป๋องค่ะ เข้าไปในน้ำ แล้วก็ปรุงรสตามใจชอบเลยค่ะ ใส่ผงนัวใส่อะไรได้เลย ตามชอบเลย ถ้าใครมีตีนไก่อะไรอย่างเงี้ยก็สามารถใส่ได้นะคะ หรือลูกชิ้น แต่วันนี้ไม่มีค่ะ ก็แค่นี้ได้เลยค่ะ เสร็จแล้วหน้าตาก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ค่ะ น้ำยาป่าปลากระป๋อง แล้วก็สามารถทานกับผักถั่วกะหล่ำปี แล้วก็ต้นอ่อนทานตะวัน หรือใครมีผักอื่นก็สามารถทานได้ค่ะ อันนี้ก็เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ ง่ายไหมคะ ทำตามง่ายๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ สำหรับคลิปนี้นะคะ